นึง
อืม
แค่คืน
สวัสดีครับแฟนๆตลอนเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจ ตลอนชมวัวลานนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาชม ทีมงานวัวลานอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือบ้านหนองจิกนะครับตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางนี่แหละครับ ครับทีมงานนี้นะครับ เวลาออกลานนี่ ใช้ชื่อทีมงานอะไรครับ
น้อยหน่อยครับ
เสี่ยน้อยหนองจิกครับ
เสี่ยน้อยหนองจิกมีชื่อเดียว
ครับ
มีชื่อเดียวนะ ในทีมงานของ ทีมงานเสี่ยน้อยหนองจิกนี่ มี ประมาณกี่ทีมมารวมเป็นทีมงานของเสี่ยน้อยหนองจิก
ผมก็เล่นกันอยู่แค่
สี่
สี่ห้าคน
4-5 คนใช่ไหม
สี่ห้าคน สี่ห้าคนเนี่ย
เนี่ยมีใครบ้างเสี่ยน้อย
ผู้ใหญ่เงิน
ผู้ใหญ่งุน
เนี่ยครับคนเนี้ย
ผู้ใหญ่งุนใช่ไหม
ครับ เสี่ยน้อย
เสี่ยน้อยแล้วใครอีก
ตัวเอก
เสี่ยเอก
พี่ก๊อฟ
เสี่ยก๊อฟเสี่ยคนไหนเสี่ยก๊อฟ
เจกอบ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเสี่ยก๊อฟคนไหน
ไปงานครับไปงานเนี่ย
เสี่ยก๊อฟคนไหน
ไปงานศพครับ
ไม่มีเสี่ย
เดี๋ยวเขามา
เดี๋ยวเข้ามาครับ
อ๋อเสี่ยก๊อฟกับเสี่ยเอกไปด้วยกันใช่ไหม โอเคครับที่มานั่งพูดคุยกับทางผมวันนี้ก็จะมีเสี่ยน้อยคือเป็นนายพวงอะเนาะแล้วก็มี
ผู้ช่วยเงิน
ผู้ช่วยงุน
ครับ
แล้วก็มีนี่ก็เป็นหลานนะทีมงานเนาะนี่เป็นหลานนี่ก็เป็นแฟน
ลูกสาว
ลูกสาวเหรออ๋อลูกสาวของเสี่ยน้อยแล้วถ้าแฟนคนไหนอะ
ไปงานครับไป
อ๋อไปงานเหมือนกันใช่ไหมโอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเสี่ยน้อยนะครับ ที่ อนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำเกี่ยวกับวัวลาน ที่บ้านนะครับครับสวัสดีครับเสี่ยน้อยนะครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับต้องขอขอบคุณทางโป้งทะยาง แล้วก็ทางเสี่ยบอย
อาซิก
ท่าติ๊กนะครับที่ แนะนำทีมงานดีๆ วัวลานทีมงานวัวลานดีๆมาให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ รับทราบกันนะครับ
ไม่ออกบอกเสียบอย
คงต้องถามนิดนึงทาง จากเมื่อกี้ก็พูดคุยแล้วว่ามีที่ประมาณ4ท่านเนาะทีมงาน4ทีมงานนี่ มีวัวประมาณกี่ตัว
โอ้เป็นโล
เป็นร้อย
หมดวะ
สี่ทีมไม่แค่เป็นร้อยเลยเหรอ
ร้อยข้างหลังครับ
เฮ้ย
ดังนั้นเลย
4ทีมแค่นี้นะอุ้ยทำไมเยอะจังบาง
โอ้โห
ว่าพูดถึงวัวนะเยอะ พูด บางทีมเขา
ว่าเยอะมีคนจับมีมาซ้อม
บางทีมเขามีเป็นพูดง่ายทีมงานเขา20-30 คนยังมีไม่ถึงร้อยเลยนะ อันนี้โอ้โหเยอะถือเยอะมากเลย
รออยู่ข้างหลัง
โอ้เยอะเยอะเยอะ มีกี่รุ่น
มีหลายรุ่น
มีตั้งแต่รุ่น
สามรุ่น
ไหนบ้างรุ่นไหนบ้าง จิ๋ว
กลาง
กลาง
ใหญ่
ใหญ่ รุ่นเล็กไม่มีใช่ไหม
เล็กๆก็น้อยๆนะตัวน้อยๆ
รุ่นน้อย
ตัวแดงๆ
เล็กก็จะมาจิ๋วจิ๋วเนาะใกล้ใกล้เคียงกันนะ
จิ๋วๆเนี่ย
มันไล่ใกล้เคียงกัน มันจะเล่นด้วยกันได้ครับค่อนข้างจะเล่นด้วยกันได้ โอ้โหมีเยอะเลย เป็นร้อยเลยอ่ะ
บ่ไม่เป็นหรอก
แล้วเวลาออกงานนี่ รุ่นไหนออกเยอะสุด
กลางกลาง
กลางๆอ่ะ
กลางเลย ผมคิดว่าจะเป็นรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กเยอะ อ๋อหมายว่าทางนี้ก็ถนัดรุ่นกลางเยอะกว่า โอ้ รุ่นกลางมีประมาณกี่ตัวรุ่นกลาง เสี่ยน้อย
ครับ
รุ่นกลางมีประมาณกี่ตัว
วัวเก่าเรามีไว้10 กว่านะ
เปิดได้แล้ว
ชุดหนึ่งก็ไป10นะ
กี่เปิดเราได้กี่เปิด
เปิดได้
ของเปิด
ได้
ของเปิดก็ประมาณเกือบ20เนาะเออเกือบ20สำรองด้วย เออ20ตัว มีที่เด็ดประมาณกี่ตัวบารองบานอก
มันดีหลายตัวมันดีทั้งตัวแล้วไปเนี้ยไม่ดีไม่เอาไปกันหรอก
ดีทุกตัวเลย
ทุกตัว
ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัวถึงได้แล้ว
ขานเล่นนอกเก่งในเนี้ย
ได้ขานได้
ได้นอกได้ขานได้
เลอ
หมากตัวโตไม่ค่อยมีคู่ไปนะ
เหรอ โอ้เก่งทั้งสองบาเลยเหรอทั้งขานทั้งนอกเลยเหรอ โอ้ ให้เบากันนะเนี่ยทีมงานเนี่ย โอ้ยว่าเสียบอยหนองไอ้ทาซิกนี่แนะนำว่า
ของเขาแบบมาตรฐานโบราณ
เสี่ยบอยทาซิกโอ้แนะนำทีมงานมาให้ท่านผู้ชมได้ ให้ชมกันนี่ก็ถือว่าทีมงานใช้ได้เหมือนกันดีเหมือนกัน
ผมพูดมาห้าที่อ่ะสี่ห้าที่เขาบอกที่นี่เลยที่มาที่นี่ก่อนเลย
เหรอโอ้ต้องเด็ดๆแน่ วัวลาน ของเสี่ยน้อยมีกี่ตัวเฉพาะของเสี่ยน้อยนะ
เข้ากันมีตัว10 8ชุดนี้7
ถึง10ตัวไหมหรือมากกว่า
14 ตัว
14ตัวโอ้เยอะเหมือนกันนะ
รอบ
มีทุกรุ่นเหมือนกันมีทุกรุ่นเหมือนกันเลยเนาะ
รอบนี้เพียบ
เลย มีทุ่งเพียบเลย
ชุดนี้คือชุดออกร้านชุดเนี้ย
กำลังผู้ช่วยทางผู้ช่วยมีกี่ตัว
มีอยู่3-4 ตัว
3-4ตัวมีรุ่นไหนบ้างอะ
มีทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นเหมือนกันอ๋อส่วนใหญ่จะมีทุกรุ่นเลยเนาะ
ทุกรุ่น
โอ้จะมีทุกรุ่นกัน ก่อนที่จะมาเป็น เสี่ยน้อยก่อนที่มาเป็นชุดนี้นี่ชุดก่อนนี่มี
ชุดผมขายลกกับไปชุดนั้นเนี่ยไว้ผม
ตัว ชุดนั้นเป็นไงบ้างชุดนั้นดีไหม
นี่ผมขายกันพอวัวใหญ่เขาก็จะเด้งกับแล้วก็ขายกันไปหมด
เป็นวัวใหญ่ไหมที่ขายไปก่อนที่จะมาเป็นชุดนี้นะ
ชุดในเสื้อก่อนชุดอยู่ในเสื้อผมขายกันไปหมดเลยชุดไว้ชุดนั้นไว้ชุดนั้นผมขายหมดเลย
กี่ตัว
โอ้โหผมยกเบอร์แล้วขายหมดเลยอะ
เป็น10กันเนาะพูดง่าย
10 กว่าตัวขายกันไปหมดเลย
โอ้
แต่มาเล่นตั้งชุดใหม่เนี่ยเพิ่งเริ่มซ้อมกันมาก็ขึ้นมาเรื่อย
ชุดใหม่นี้มีมานานหนึ่งชุดใหม่เนี่ย
กับหลายปี สีบอเสือผู้4-5 ปีหรือมั้ง
4 ปี
4 ปีได้ชุดที่มาซ้อมคุณน้ำไม้เนี่ย
วัวที่เอามาเป็นวัวลานตอนเนี้ย ซื้อที่เขาเล่นอยู่แล้วหรือว่าเป็นวัวลูกแอร์หรือยังไง
ผมซื้อกันบนเล็กทั้งหมดเลย
ลูกแอร์หมดเลยใช่ไหม
มาเคยซื้อไว้
เอามาฝึกเองหมดเลย
เอาพึ่งเองหมดทุกตัวที่ออกร้าน
อ๋อเลยผมคิดว่าไปซื้อไอ้วัวที่เขา อาจจะเป็นการซ้อมแล้ว
วัวเก่งแล้ว
ซ้อมแล้ว มีซ้อมแล้วไหมลูกแอร์ที่ซ้อมแล้วบางคนก็จะไปซื้อที่ซ้อมแล้วก็จะราคาจะ30,000 40,000นะ
อ่า
มีเหมือนกันใช่ไหมแต่ลูกแอร์ก็มีอ่ะปนกันสองอย่างอันเนี้ยนะ
มีมาก ก็ส่วนมากจะซ่อมกันเองเดี๋ยวขึ้นไป
สองคนนี้เนี่ย
เออเขาก็ขาย30,000 40,000 อ๋อ อันไหนเยอะกันลูกแอร์กับไอ้ซ้อมแล้ว ลูกกว่าใช่ไหม
มันดู มีที่สื่อมาเล่นกับเมียดางนี่แหละมั้งเมียดางซะเองเนี่ยเมียดางเนี่ยสื่อมา
เหรอ
ไอ้เนี่ย
เมียมีคู่เนี่ยที่สื่อมาเล่นต้องกันซ้อมว่าซ้อมทั้งหมด
อืม แล้วไอ้ซื้อที่ไหนพวกลูกแอร์เราไหนเราที่ไหนส่วนใหญ่ ในเพชรหรือว่าข้างนอกเลย
นี่ข้อร้านข้าวมีอยู่5-6 ตัวผมซื้อมานะ
โอ้ของร้านข้าวของปาโกงนี่นะ
ครับ
โอ้
มีมา6-7 ตัวที่สองนี่
ก็ถือว่าได้เหล่าดีกันเนาะเราปาโกงเขาคัดมา คัดพ่อคัดแม่มาเยอะเหมือนกัน
เขาสื่อเป็นแพงกันไหม
เออเขาซื้อแพงปาโกง
พ่อแม่
โอ้ซื้อ ราคาทั่วๆไปเนาะราคาลูกแอร์เนาะ ขั้นต่ำก็14,000 15,000ที่ก็รู้
โอ้ 19,000แล้ว
19,000
19,000 20,000เมื่อก่อน25,000
19,000
30,000เนาะ
มันอันนี้มันลงมาใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้เหลือแค่19,000 นะ
เพราะว่ามันลงมาแต่ว่านะ แต่ทั่วๆไปก็ที่ผมเห็นก็ประมาณ15,000ขั้นต่ำเนาะ
เมื่อก่อนมันก็เดี๋ยวนี้มัน5-6,000หัวที่ว่ามันใช้ของอย่างดังนะ
ถ้าข้อทั่วๆไปก็ได้ละ5-6,000
5-6,000
แม่ลูกก็ 7-8,000ก็มี เห็นเขาลงขายกัน แต่ถ้าเป็นเราหน่อยก็จะแพงกว่าอย่างที่บอกไปแล้วเขาไม่ค่อยลงหรอกพวกนี้
พัน ตัวเล็กนะ ตัวเล็กนะตัวหนอนนะ19,000ตัวนิดเดียวนะ
ตัวนั้นน่ะ
นั่นนะตัวหนอนนะตัวนี้ผูกคอนะ19,000
ออกมาแล้วกี่วันแล้ว
เอาได้เดือนนะมั้ง
เฮ้นี่ก็ลูกแอร์เนาะอยู่เนาะ
เดี๋ยวผูกคอนะ19,000
ลูกแอร์ โอ้ปลาโกงใช่ไหม เราไหน รู้ไหมได้ถามไหม
เราในเขาว่าเราไอ้ลบอ่ะ
เหรอ แต่ไม่ได้ถามแต่รู้ว่าเป็นของปลาโกงเขาก็ซื้อเลย แล้วก็ได้สืบกันแล้วเนาะ ออกร้านบ่อยไหม
บอก
เดือนหนึ่งกี่ครั้ง
โอ้ถ้าเป็นดวงเป็นสิบ
แต่ไม่ค่อยมีคู่ครับ
เดือนนึงเป็นสิบ
อุ้ยมาก็หมายความว่าเขามาหาเยอะกว่านี้นะ
โอ้ออกก่อนออกกระตุกขืน
โอ้เนาะ หมายว่าก็ถือว่าอย่างที่บอกวัวดีดีนะถ้าไม่ดีเขาไม่หานะมึงยิงอะ
วันนี้ออกเดี๋ยวออก11 13 15เนี่ย
เนี่ย จะถึงนี่นะ
เสียอย่างเดียวเลยค่ารถ
ก็รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วอะเนาะ
รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วนั่นแหละ
รุ่นใหญ่เขาไม่ให้ออกนะว่าเป็นเข้าพรรษาเนาะ
ผมมีว่าอย่างผมรุ่นมาตอนนี้
มีรุ่นไอ้ปรากฏครั้งเนี่ยปรากฏครั้งอ่ะ
ใหญ่สุดกี่ตัว
สองตัวสองตัว
เอาเข้าไปยังไงอะ
ต้องไปลงก็บัวกลาง
เลย
มีรุ่น ไปกับพวกนอกแหละเราไปกับต้องพวกนอก
เพราะไอ้ครั้งมันวัวนอกมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไปตัวเดียวแต่เขาจะเล่นกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ท่านผู้ชมปรากฏครั้งนะครับที่เมื่อก่อนที่ผมไปถ่ายที่ เสี่ยกุ้ยบอกแขมตอนนั้นตัวเขาเปียกอยู่ ตัวพี่เขากำลังวัยรุ่นอยู่กำลัง เรียกวัวอะไรลูก
มันนุ่มๆ
หนุ่มๆกันหนูน้อยอ่ะ นั่นเขาเก่งนี่แหละก็หลังจาก อยู่กับเสี่ยกุ้ยเสร็จแล้วก็มาเจ้าของนี่เป็นใครนะเล่าให้ท่านบอกท่านผู้ชม
ติดต้อมทะยางครับ
อ๋อเจ้าของเป็นคนชื่อต้อมใช่ไหม
ต้อมทะยาง
อ๋อเอาไปให้ทางเสี่ยกุ้ยดูแล
ครับ
อ๋อ เราตอนนี้ก็ ทางเสี่ยต้อมเอากลับมาเอากลับจากทางกุ้ยมานานยังเสี่ยกุ้ยมานานรู้ไหมไม่รู้
ครับ ไม่ผมไม่รู้อ่ะผมไปเอามาเมื่อปีใหม่แล้วเนี่ยผมไปเอามาเอาให้ผมไปเอา
ก็อยู่กับทางเสี่ยต้อมแล้วก็เราแปลว่าก็กับทางเสี่ยต้อมมาเลย
ครับ
เมื่อตอนปีใหม่เนี่ยนะ
ครับ
รู้ไหมผลงานเขาดีไหม
รู้ว่าเขาอยู่ที่เขาไม่เคยซ้อมเลยเขา
ผูกอย่างเดียว
ป้อยเขาป้อยฟูงอยู่
อ๋อไม่ได้เอามาเล่นหลานเลยเด้อ
เขาป้อยเอาให้ด้วย
อ๋อไม่โอ้โหเสียดายเนาะนี่ไงไม่รู้
เขาหยุดมาหลายเดือนเขาว่า
โอ้อาจจะไม่เล่นบ้างแล้วก็ปล่อยบ้างไม่ค่อยได้ดูแล
เขาได้ออกร้านไม่เลยมันเคยซ้อมเลยไปอยู่บ้านเขาว่า
เลิกอ้วนปึ๊กเลยนะ
อ้วนพอมานี่อ้วนปีเลย
นี่ดูยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะดู โอ้ดูหุ่นวัวลานยังไม่ออกเลยนะ ยังเป็นหุ่นวัวขุนอยู่
อ้วนอ้วน
<laughs> ดูนะจริงๆดูยังหุ่นวัวขุนอยู่เลย แล้วไม่อยู่กับทางน้อยนี่ หลังปีใหม่เยอะ
หลังไปพบไปเอามาหลังปีใหม่ครับ
ออกไปกี่งานละ
คุณเอากี่คนแล้วเพื่อสี่ห้าคนมั้งนะ
ห้าคน
เลิก
ห้าคน
คนละ
ชนะหมดเลย
ไม่แพ้ใครเลยตอนนี้
โอ้โหเนาะ
ก็โดนมาเลยนะ
เขาวิ่งดีเหมือนเดิมไหม
ทำไม่ยอด
เหมือนตอนเด็กๆอะตอนที่เขาเล็กๆอะเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
เหมือนเดิม
โอ้โหเนาะ เพราะว่าไอ้ครั้งนี่ดังจริงอะครั้งอะดังมากเลยนะ
ไอ้พ่อมาในห้องวะ ในห้องที่บอกว่าใช่
เขาว่าไงห้อง
ที่ทางแกงไงนะในห้อง ตัวไม่ค่อยสวยหรอกนะแต่ว่าให้ลูกวิ่ง
เขาว่ารู้ห้องผมก็รู้ตรงนั้น ห้องนั้นนะ
ไอ้ห้อง
พ่อวัวใช่พ่อวัวใช่
พ่อวัวที่ผมจะพาพี่ไปถ่ายอ่ะไอ้ห้องเนี่ยเขาให้หมดคน
อ๋อ
พ่อไอ้นี่แหละแบบฝึกทำ
พ่อปรากฏครั้งใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวเอาตัวสีเบิร์ดตัวใหม่ไปให้ครับไอ้ห้องครับ
เหรอ เหรอ
เขาพิธีลานะ
หายตัวอะไรก็ไม่รู้เรื่องตัวไหน หมุนปวดหัวแล้วเนี่ย วัวตอนนี้ อย่างรุ่นใหญ่นี่มีประมาณ เกือบ2 เปิดเนาะนี่พูดเมื่อกี้ประมาณ2 เปิด มีเอาทีเด็ดมาสักตัว2 ตัวหรือ3 ตัวก็ได้ที่ว่าออกไปนี่คน ปรบมือแล้วโอ้ยต่อ2ต่อ3ต่อ5ต่อ7มีตัวไหนบ้างเอาน้องว่ามันตัว
ไว้
บาลองบานอกก็ได้รุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่
เอาไปอิงเลยพี่
เนอะ
เอาไปอิง
ดักซิ่งยังเล่นอยู่เหรอ
เล่นอยู่ครับ
เหรอ
ตัวเล็กดูหน่อยเสื้อตัวมันเล็กตัวมันเล็ก
เหรอ ดักซิ่งยังเล่นอยู่เหรอ
ใช่หลาย
แค่ย้ายไปหลายนะ
ใหญ่โตกันหน่อยซื่อ
เนอะตอนนี้อยู่ไหนดักซิ่ง
อยู่หลังบ้านอยู่คอก
อยู่คอกใช่ไหม
ครับ
เลอ ดักซิ่งนี่ประวัติเป็นไงนะเล่าให้ฟังนี่ ผม
เขาซื้อมานานแล้ววัวนี่เขาซื้อมาซื้อ หน่อยเสื้อ
น้องไอ้เสือใช่ไหม
เสือตัว
น้องไอ้เด็กวัด
น้องไอ้เด็กวัดใช่ไหม
ครับ
อ๋อไอ้เสือเด็กวัดนั่นใช่ไหมอ๋อ เออเราก็ดีดิ อ๋อ
น้อง
น้องแท้เลยใช่ไหม
พ่อแม่เดียวกัน
อ๋อพ่อแม่เดียวกันเลยใช่ไหมอ๋อน้องไอ้เด็กวัดไอ้เสือ
เสื้อแรกเขาอยู่นี่ผมอยู่นี่แหละอยู่ผมเลี้ยงนี่แหละ
ไอ้เสือนี่นะ
ใช่พี่น้อง
เลอ รู้สึกว่าจะ <laughs> ผมไปถ่ายที่อยู่บ้านเสียแปงตัวทีท่านผู้ชมเสี่ยแปงผมไม่ถ่ายแต่แรกๆก็อยู่ที่เราใช่ไหมแรกๆเลยอะ
อยู่แรกอยู่ลังเกตแล้วเขามาเขาค่ายไม่ให้ผม
นั่นแหละเขาบอกว่านั่นแหละ มาอยู่เรานานไหม
โอ้กูกลายโล
3 ปีนะ
5 ปีแล้วมั้งโควิดอ่ะ
โอ้ใช่
มาอยู่นานกันใช่ไหม
ผมซื้อหมามีโควิดเนี่ยเราอยู่โควิด
จนติดโควิดเลยจนมีโควิดเลยอ่ะ
ผมเลี้ยงก่อนโควิดหรอกหมาติดโควิดจะ4 ปีเต็มๆ
เหรอ
4-5 ปีอ่ะเลี้ยงไว้
ตอนที่มาอยู่เป็นไงบ้างเขา
ทำรองไม่เคยชนะเลยอ่ะ
ไม่เคยชนะเลย
ตัวสามตาย
ตามตายหมดเลยอ่ะ ตามตาย 3-4 ตัว
เฮ้ย มันแรงขนาดนั้นเลย
จริง
กินตัวสามหมด
ถ้ามึงอยู่สุด
โอ้ยแพ้ว่าตัวสามตายดิ
ตัวสามตายมีแค่ทำให้ไม่ได้ถึงพุ่งต้องพุ่งนอกกันนี่แหละ
เขาไม่ช่วยคนตาย
โอ้
แรง
มันลากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก้าวยาวนะ
มันเบียดเป็นหัวที่เบียดเขาวิ่ง
อ๋อเบียดบาสามใช่ไหม
มันเบียด
มากรอบยิ่งวิ่ง
เบียด
โอ้วัวกินบาสาม <laughs> โอ้ยวัวกินบาสาม
บาสามตายกี่ตัวแล้วอ่ะ
เหรอ
เลยผมต้องผูกนอกอย่างเงี้ย เสือทำรองมาต่อ11ก็แพ้
วิ่งตาย
ขนาดร้านเล็กๆยังแพ้เลย
วิ่งตายเลย วิ่งไปนอนตายเลยนะ
จุดบาสามนี่นะ
บาสามตายหลายตัว
สายวิ่งไปได้ โอ้โหเนาะ
ไอ้เสือมันทำรองได้เลยรองไม่ได้
โอ้มันแรงเนาะ
นอกรอบยิ่งวิ่ง
มารอบได้มันเบียดตามนอนหมด
เออเนาะ
เคยดูคลิปโหยิ่งมากว่ายิ่งวิ่งไป
แล้ว อยู่มาเราประมาณกี่ไฟ
บัวทุกคืนนะไปร้าน
ผมลองว่าปี
ไปร้านนี่เดือนนึงนะเมีย6 ล้านก็ทำรอง6 ล้าน พอผมตั้งตัวเดียว
โอ้หมายว่าบ่อยมากเลยนะ
นะบ่อยมาก
เปลี่ยนแต่สามอย่างเดียว
โอ้
อยู่นี่คือว่าออกร้านต้องทำรอง ทุกคืน
คือถ้าบ่ายสามไม่ตายก็
ร้านที่
ถ้าบ่ายสามไม่ตายนี่ที่ไม่ตายนี่มีแพ้มีชนะไหม
สมัคร
ตายก็ชนะหมด
ชนะหมดแหละ
คือไม่ตายคือชนะหมดเลย
ชนะหมดแหละ
โอ้ ที่ว่า
5-6 รอบ
ไม่ตายนี่ชนะหมดเลยเหรอโอ้
เป็นต่อ11คือนั่งกับเพ ต่อ11 3 ล้านแล้วมั้งไปทำรองต่อ11 3นอนเรียบ
เออ
ตรงนั้นเท้าทับใช่ไหมคือนั่ง11อ่ะดังที่ปีทับ
โอ้
เสียงสุดก็ไอ้ลบรีโมทแหละ
คือสิบ
อ๋อลบรีโมทด้วย
อืม
แล้วไปต่อ11แพ้ยอง3 นอน
อืม ไอ้ด่างซิ่งนี่
นอกมานอกมา
ไอ้ ร้านไหนที่เราประทับใจ มันวิ่งประทับใจมาก
ผูกใช้หน้าเพื่อนได้ใช้หน้าแพ้
นานยัง
ผูกไว้นะใช้นาน
ประมาณ4-5 เดือน
แล้ว
3-4 เดือน
3 เดือนมั้ง
เราเป็นไงบ้างอะเป็นไง
3 เดือน
ชนะ
นะ10 รอบเลยมั้ง10 รอบ11 รอบนั้น
โอ้เลย ประทับใจยังไงเรา
เป็นหัวไอ้ด่างเนี่ยมันเป็นหัวผูกมันเป็นหัวดึงๆอ่ะลองไม่แข็งนอนหมดหัวตัวเนี้ย
หรือว่าได้ตังค์เยอะประทับใจได้ตังค์เยอะ
พอขึ้นได้ก็เข้าพังเลย
อืม
พอขึ้นได้ก็เบรก
อืม ด่างซิ่งเป็นบานอกใช่ไหม
บ้านนอก
บานอกตลอดเลย
ตลอด
เออบานอกตลอดเลย อืมเป็นน้องของไอ้เสือเลยนะพูดง่ายๆเนาะ
น้องเป็นน้อง
อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ลูก
ซื้อมา2 ปีที่แล้ว
ของปีที่แล้ว
ซื้อมาเขายังไม่มีเลย
ซื้อ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละทางที่เท่าไหร่
ประมาณ4 ปีกว่า4 ปี
4 ปีใช่ไหม อืมซื้อจากคอกไหน
ทีแรกไปซื้อมาจากไทยหนึ่ง
ไปหนึ่ง
พอเจ้าของข้อเขาข้ามอยู่ไทยหนึ่งผม เขาเห็นพวกนอกกันแล้วเขาตามไปซื้อกันมา
อืมนี่คือซื้อวัวที่วิ่งแล้วอะแต่ต่างที่นี่วิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว วิ่งแล้วตัวเนี้ย
อ๋อ
เขาเห็นแล้วเขาซื้อเข้ามา
งั้นก็น่าจะราคาแพงไหม
ตอนนั้นซื้อมา80,000มั้งซื้อ80,000หรือ90,000
เออ หมายว่าเขาวิ่ง
คือคุณพี่โจ
วิ่งพอสมควรนะ80,000 เนาะ
ซื้อปุ้ยอะปุ้ย
ปุ้ยเออปุ้ย
หัวปุ้ย
ปุ้ยอะที่เราไปไทยกันนะ
อ๋อเหรอ
ปุ้ยกับโจเขาเลี้ยงด้วยกัน
นั่นแหละหัวปุ้ยหัวปุ้ย
อ๋อปุ้ยที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยที่
ที่ว่า
จะถ่ายมาเมื่อกี้ที่บอกปุ้ยกับโจ้ที่ก็วัวฝูงเดี๋ยวเลี้ยงด้วยกันเนี่ย
ใช่ใช่ที่ว่าผู้ใหญ่หนูกับพระเมื่อกี้
อ๋อ เออเออ
ปุ้ยนี่แหละที่ว่าตัวเป็นแสนเยอะ
อืมอืมอ๋อซื้อจากคอกนี้ใช่ไหมอ๋อเป็นวัวของคอกนี้อ่ะพูดง่าย
เป็นหัวข้อไอ้เสือนี่แหละเขาเพราะเขาว่าไอ้เสือเก่งเขาไปซื้อน้องมา
อ๋อ
เขาให้ไอ้เสือวิ่งดีแล้วเขาไปซื้อมันน้องมา
อืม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  วิ่งได้กี่ครั้งแล้วตอนนี้ หมานอกซิ่งซิ่งนะ
ดังซะยิ่งอะ
ระดับซิ่ง
หลายมาอยู่กับผมสามเที่ยว
วิ่งในสามเที่ยวติดชนะหมดเลย
แพ้เขารู้ท้ายแพ้
เลอ
เขารู้ท้ายแพ้
ไหนร้านข้าวอ่ะ
ไปต่อ21แล้ว
11
เลอ
วิ่งไปวิ่งไปตรงมุก
อืมมันเป็นอะไรมันสะดุดอะไรวะ
ร้องจะหนอนอยู่แล้ว คนแทงหมากมันขับเลยมันก็ปาม
อ๋อ แทงมันก็เลยสะดุด
กระดุดลม
อืม ที่ว่าดินนิ่ม
กระดุดลม
ไม่ใช่อยู่ที่คนแทงกันเนาะใครแทงให้อ่ะ
หลายคน
หลายคนนะหัวนอกคนแทงหมากอะ
หลายงาน
ที่อยู่ด้านข้างใช่หมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดแหละ ก่อน
ช่วยคนช่วยจริงๆวัวนอกเขาให้แทงกี่คนจริงๆเออใครลงมาครับ
ได้อีกแล้วแต่
<laughs> วิ่ง
ดูเราวัวเราจะนอนอยู่แล้วล่ะ วัวรอก็จะนอนแล้วนี่ไปกับมุกนอน
เลอ
มันลุยไปแล้วนะลุยไปแล้วนอน
เลอ
มันลุยทุกรอบแบบลุยปล่อยนะลุยตั้งแต่ทีแรก
อืม มันรุ่นไหนตัวเนี้ยไอ้ด่างซิ่งเนี่ยรุ่นไหน
รุ่นกลาง
รุ่นกลางใช่ไหม4 ปีอย่างที่บอกเมื่อกี้4 ปี
ถือว่า4 ปี
อืมแต่ตัวโตมากไหม
โตมาเตี้ย
เรือตัว เท่านี้ไหม
สูงกว่านี้หน่อยเลย
สูงกว่านี้หน่อยใช่ไหม ท่านผู้ชมผมยังไม่เห็นด่างซิ่งนะบอกอยู่อีกคอกหนึ่งอะนะครับ สามเที่ยว คิดว่ามีแววหมานอกจะลุ่งไหมถูกเจ้าทางแล้ว
มันไม่ใช่ถัดมาเท่ากันอะดังอะ
เลิก ไม่เอาเลย
เบอร์หนึ่งอะวัวเล็กเบอร์หนึ่งอะ
<laughs> เรื่องนั้นเลยอ่ะ
เท่ากันนะหมา
ไม่มีใครจับเลยเหรอ
มีใครมองเลยเท่ากันเท่ากันนี่บอกว่า
โอ้ วิหมายว่าคานไม่มีใครสู้เลยคานเนี่ย
เขาบอกผมมาเหมือนกัน
ว่าลองเข้ากันเนี่ยเขาบอกเลยเขาสู้ไหมดังเขาไม่สู้
เฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
บอกเลยเขา
มาเสียเปรียบตลอด
ผมกับวัวใหญ่อะตัวเล็กอะ
เหรอ คานก็ใหญ่ตลอดเลยเหรอ
โอ้
ใหญ่ตลอด
เหรอโอ้ยตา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 ย
เคยทำตัวเล็กเลย
ผมคิดว่าวัวนอกจะหาคานง่ายกลายเป็นวัวนอกหาคานยากอะส่วนใหญ่จะวัวนอกหาคาน
โอ้
ไอ้วัว คานจะหานอกยาก แต่นี่กลายเป็นสลับกันเลย
นอก
นอกหาคานยาก1 ต่อ 10ว่ะ โอ้เป็นไปได้เนาะ
มันวิ่งเสือไหม
โอ้
มันวิ่งไหม
มันวิ่งยังไงเขาถึงไม่กล้าคานเขาถึงไม่กล้าเอาอ่ะ
มันเป็นหัวผูกตันแล้วมันกด
หัวบนแล้ว
ร้องไม่ดีมันกดนอนหมดเลยตัวนี้ตัวเนี้ย
บี้เลยใช่ไหม
พอกดพอขึ้นบีเลยเนี่ย
เลอ
โหนมันโหน พอขึ้นก็ลุยแบเสือเลยเข้า
โอ้ยน้ำผม
เลอ
ไม่ขายเลย
เลอ
ลุยแบเสือเลย
อืม
กดอะพอเบาเรียบลุยเลยเนี่ย
อืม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 โอ้เนาะ พวกเซียนเห็นนี่ไม่เอาเลยใช่ไหม
ซื้อเป็นต่อก่อนปอ
พวกคานเห็นนี่ไม่เอาแล้ว
ต่อทำที่หนึ่งแล้วซื้อเป็นต่อ
วัวโดนกดเลย
หมาก็ไปต่อตลอด
มาซื้อเป็นต่อ51ก่อนปอนะครับ
เลอ
ก่อนปอที่ 51
ปีหนึ่งค่ะหนึ่ง พอไปก็10 หนึ่ง
ปอว่า11
แล้วก็นอน
เออเออแล้วก็นอน
มันเร็ว มันรู้ว่าที่นี่
ใช่วัติเหตุ
โอ้ย อืมอืม
หัวข้างก็จะยอมอยู่
ข้านจะยอมอีกดอกเขายอมแล้วไหวไม่เดี๋ยวขานยอมแล้ว
นี่มัน
การยอมไม่ยอมเหมือนกันใช่ไหม
ขานไหวไม่เร็วอ่ะ
อืม เออ แล้วมี ช่วงเข้าพรรษานี้เขาไอ้ด่างซิ่งนี่เล่นไหม เล่นอยู่ใช่ไหม อ๋อรุ่นกลางไงพอเล่นได้อยู่ใช่ไหม ที่ว่าเขาให้เล่นแต่รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วอย่างเดียว
ยายเขาเล่นตัวเนี้ย
พอเล่นเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เลอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นหมดเลย
เลอเลอ
ครับ
เมื่อก่อนเขาก็
เมื่อก่อนเขาหยุดเดี๋ยวนี้มีมา
เลออ๋อก็เล่นปกติว่าเล่นปกติเหมือนเดิม
ครับ
อืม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  ด่างซิ่ง ก็ คนในร้านนี่รู้จักกันทั่วไหม
รู้จักกันทั่ว
ดังลืมเลยเหมือนกันใช่ไหม อืมโอ้เนาะ ถือว่าวันนี้ท่านผู้ชมมาชมด่างซิ่งวัวลานตัวเก่งอีกตัวหนึ่ง นะครับ ซึ่งวงการวัวลานก็รู้ดี บาทนอกนะครับ มีออกวันไหนอ่ะด่างซิ่งนะ
ต้องใส่ขายนะเดี๋ยวจะผูกใหญ่ใส่ขายสักหลานสองหลาน
วางคานให้เขาเลย
วัน
วางเอาแรง
ที่11นี่นะจะไปใส่ขายนะ
วางเอาแรงเนาะเอาแรงของ
พรุ่งนี้ เสียบอยจัดใช่ไหม จัดกับพี่ไก่ละ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม
ไอ้คนที่มาขอซื้ออย่างอีกนี่คนเดียวกับที่ซื้อไอ้เสือไหม
มาซึ่งเขาก็มาดูนะเขามารอดู7 โมงเช้า
แล้วไอ้ ลูกกับหลานนี่ไปด้วยกันมันไปกับพ่อ
หลานคนนี้ส่วนมากจะไป
เนี่ยลูกสาวไม่ไปลูกสาว
ลูกสาวก็เลย
ทำไมอ่ะ อยู่กับแม่ติดแม่ <laughs> เออไม่ชอบใช่ไหม เรื่อง
พ่อถึงไม่ค่อยได้ไป
แล้วทำไมอ่ะพ่อไม่ไปที่ เออเออเสีย <laughs> พ่อไม่ไป <laughs> ลูกสาวสวยพ่อไม่ไปเว้ยแต่หลานไปได้เออหลานไม่ห่วงหลานด้วย เออแล้วพ่อไม่ห้ามไว้ด้วยนะ ไม่เอา <laughs> พ่อไปด้วยใช่ไหมพ่อไปด้วยป่ะ น่าจะไปด้วยลูกสาวสวย
พี่ชาย
พี่ชายคนไหน อ๋อโอ้ยอย่างนี้โตตายตายไม่มีใครกล้าเลแล้วโอ้ย แค่ยกมือขึ้นนี่ก็ไม่มีใครยุ่งแล้ว เออ เออแล้วไอ้นั้นลูกชายใช่ไหมนะ
หลาน
หลานมีลูกกี่คนเสี่ยน้อย
สามคนครับ
อ๋อนี่คนเล็กคนโต
คนโตครับ
คนโตใช่ไหม แฟนนี่ไปด้วยไหมบอกหลาน
ไม่ได้ไป
อยู่บ้านใช่ไหม